ตอนที่ 84 ความจริง ถ้ามันไม่เป็นเพราะท่านได้ไปกระทำการผิดมา ข้าคิดว่าทุกคนจะมีความสงสัยแบบเดียวกันกับท่านนะนั้นล่ะ เมื่อวู่จวี่เอ๋อพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประกาศจับสายตาของนางจ้องเขม็งไปที่ฟางเจิ้งจือ ประกาศจับ ฟางเจิ้งจือรู้สึกแย่เล็กน้อย ด้วยระดับสติปัญญาของนายน้อยฟางน่าจะเดาออกว่าใครเป็นผู้ที่สั่งให้ออกใบประกาศจับนี้ วู่จวี่เอ๋อเห็นถึงท่าทีที่เปลี่ยนแปลงของฟางเจิ้งจือ มุมปากของนางโค้งงอเป็นรอยยิ้มเล็กน้อย ฟางเจิ้งจือเงียบ เขาไม่ใช่คนโง่ ภาพวาดของเขาถูกแขวนไว้ที่ประตูเมืองและวู่จวี่เอ๋อได้พูดถึงฉือกูเยี่ยน แล้วจะเป็นใครได้ที่จะสั่งให้ออกประกาศจับเขากันล่ะ ถ้าเขาไม่รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนโง่แล้ว ตอนนี้ฟางเจิ้งจือรู้แล้วว่าทำไมวู่จวี่เอ๋อถึงพูดถึงฉือกูเยี่ยน ด้วยตำแหน่งของฉือกูเยี่ยนและสถานะทางสังคมของนางภายในอาณาจักรการสั่งให้ออกใบประกาศจับนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย ผู้ที่ชนะทั้งสองบนทำเนียบมังกรผู้คนเคยเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีวันเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีบางครั้งที่ทำเนียบมังกรซ่อนกับทำเนียบมังกรดาวรุ่งจะมีบางอย่างที่คาบเกี่ยวกัน แต่ไม่เคยมีใครในประวัติศาสตร์ที่ทำมันได้มาก่อน 18 ปีและ 28 ปีความต่างมันจะง่ายดายได้ยังไง แต่ทว่าในปีที่ผ่านมาเมื่อฉือกูเยี่ยนอายุ 13 ปี นางแสดงพรสวรรค์ที่น่าอัศจรรย์ให้กับเหล่านักปราชญ์ทั่วทุกมุมโลกได้ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับ เป็นแค่เด็กสาวคนหนึ่ง เหล่านักปราชญ์จะไม่ตกใจได้อย่างไร ข้าทำอะไรผิด ฟางเจิ้งจือพยายามข่มอารมณ์อย่างสุดกำลังเพื่อให้ดูเป็นปกติ เปิดผ้าคลุมหน้าของหยุนชิงหวู วู่จวี่เอ๋อยิ้มอ่อนและในขณะเดียวกันก็ได้หยิบกระดาษสีขาวออกมาจากกระเป๋าและยื่นให้ฟางเจิ้งจือ นี่เป็นประกาศจับที่ถูกคัดลอกขึ้นมา การกระทำผิดของฟางเจิ้งจือนั้นขัดต่อความดีงามเพื่อรักษาประเพณีศีลธรรมอันดีงามไม่ให้ผู้ใดเป็นเยี่ยงอย่างและเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียอันดีงามของอาณาจักรเซี่ยอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา เพียงแค่ฟางเจิ้งจือได้มองไปที่กระดาษเพียงครั้งเดียว สีหน้าของเขาพลันเปลี่ยนไป คำกล่าวนี้ไม่ได้ดูเกินจริงไปหน่อยหรือ ความจริงแล้วนายน้อยไม่ได้ต้องเป็นกังวลอะไรมากนักหรอก แม้ว่าฉือกูเยี่ยนจะสั่งให้ออกประกาศจับตามคำขอร้องของพวกนักปราชญ์แต่นางก็ยังคงมีเมตตาดังนั้นนางจึงให้โอกาสเล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยเหลือชีวิตน้อยๆของท่านไว้ นิ้วอันเรียวงามของวู่จวี่เอ๋อชี้ลงไปยังบรรทัดสุดท้ายของประกาศจับ ในชั่ววูบหนึ่งฟางเจิ้งจือตระหนักถึงบรรทัดสุดท้ายของประกาศจับ ในใจเขารู้ดีว่าโอกาสอันน้อยนิดในการมีชีวิตต่อของเขานั้นขึ้นอยู่กับหยุนชิงบู โอกาสเล็กน้อยในการมีชีวิตอยู่ต่อ มันเป็นเพียงแค่โอกาสเล็กน้อยเท่านั้น การกระทำของท่านควรจะถูกลงโทษให้ถึงตายโดยเหล่านักปราชญ์ด้วยซ้ำ แต่ทว่าอาณาจักรเซี่ยของพวกเราจะปล่อยให้เรื่องป่าเถื่อนเช่นนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง ดังนั้นเราจึงเปิดโอกาสให้เหล่านักปราชญ์ได้ใช้พลังของพวกเขาในการฆ่าฟันกันภายในการทดสอบแห่งเต๋าระดับเมืองหลวง นางไม่คิดจะให้ข้าเข้าร่วมการทดสอบอย่างมีความสุขใช่หรือไม่ ฟางเจิ้งจืออยากจะพุ่งตัวไปยังหอแห่งเต๋าตอนนี้ และเตะฉือกูเยี่ยนลงจากยอดเขาทันที เปิดโอกาสนี่น่ะหรือโอกาสอันเล็กน้อยของเขา มันเป็นสิ่งดึงดูดเหล่านักปราชญ์ นางคิดจะให้เขาโดนรุมกระทืบจากเหล่านักปราชญ์หรือยังไงกัน นายน้อยจะเข้าร่วมการทดสอบระดับเมืองหลวงในครั้งนี้ ท่านมั่นใจหรือไม่ เมื่อเห็นว่าฟางเจิ้งจือไม่ได้พูดตอบนางก็กลับไปดื่มชาอย่างสงบเสงี่ยม ข้าคิดว่าเมืองหลวงแม่น้ำแห่งความสัตย์ตอนนี้คงคึกคักเป็นแน่แท้ ฟางเจิ้งจือไม่ตอบกลับตรงๆ และยังถามอ้อมๆกลับไปที่นาง ผู้คนทั้งหมดบนทะเลทรายทางเหนือ ยกเว้นผู้ที่ไม่ได้มีคุณสมบัติจะเข้าร่วมการทดสอบระดับเมืองหลวงต่างมารวมตัวกันที่นี่ ข้าได้เตรียมข้อมูลของทุกคนไว้ให้กับนายน้อยแล้ว วูจวี่เอ๋อพยักหน้าหยิบซองจดหมายหนาๆขึ้นมายื่นให้กับฟางเจิ้งจือ ฟางเจิ้งจือยื่นมือรับเขาอยากจะตะโกนออกไปว่านี่มันไม่มากเกินไปหรือยังไงกัน ฉือกูเยี่ยนข้าแค่เตะเจ้าไปเมื่อ8 ปีที่แล้วต้องจงเกลียดจงชังขนาดนี้เลยเหรอ ข้าเสียเถอะ ฟางเจิ้งจือไม่มีทางยอมแพ้ในการทดสอบระดับเมืองหลวงแน่นอน หรือแม้ว่าเขาจะพูดยอมแพ้ออกมาก็ตาม ฉือกูเยี่ยนก็ต้องหาสารพัดวิธีส่งเขาไปเข้าร่วมการทดสอบกฎแห่งเต๋าระดับเมืองหลวงอีกแน่นอน ฟางเจิ้งจือรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เขาน่าจะใส่ยาพิษลงไปในไก่เมื่อ8 ปีที่แล้ว เฮ้ย ฉือกูเยี่ยน ข้าอยากจะรู้บางอย่างว่าใครเป็นคนคิดที่เอาภาพของข้าไปแขวนไว้บนประตูเมืองกัน คังซิงปิง ระดับ 80 ของทำเนียบมังกรซ่อน ประทับศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลาย บุตรชายคนที่ 9 ของตระกูลคัง วู่จวี่เอ๋อที่เตรียมข้อมูลมาอย่างละเอียดได้พูดอธิบายในอึดใจเดียว ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน บึงน้ำแห่งความสัตย์ ทำไมเจ้าถึงช่วยข้า นั่นเพราะข้าอยากเห็นกับตาตัวเองนะสิว่าเจ้าโรคจิตอันดับหนึ่งอย่างท่านนั้นมีความสามารถขนาดไหน จนทำให้ชือกูเยี่ยนออกประกาศจับได้ วู่จวี่เอ๋อยิ้มมุมปากด้วยความเจ้าเล่ห์ แล้วเจ้าคิดว่าข้าเป็นโรคจิตจริงๆอย่างนั้นเหรอ มันเป็นความจริง <coughs> เห็นเด็กรับใช้บอกข้าว่าเจ้าจะเลี้ยงอาหารมื้อหนึ่ง ไหนละอาหาร ฟางเจิ้งจือเปลี่ยนหัวข้อคุยอย่างรวดเร็ว <laughs> นางหัวเราะเบาๆรอยยิ้มของนางราวกับดอกไม้ที่บานสะพรั่ง ที่บึงน้ำแห่งความสงบ นักปราชญ์ที่สวมชุดสีขาวซีด ถือพัดสีเขียวหยกในมือกำลังฮัมเพลงเสียงดัง ราวกับว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติล้อมรอบไปด้วยภูเขาและแม่น้ำ ดึงดูดความสนใจของคนรอบข้างที่อยู่รอบๆบึงน้ำแห่งความสงบอีกด้วย คอยทักหญิงงามที่ทีละคนทีละคนดึงโทนเสียงต่ำ นายน้อยคังเป็นผู้ที่มีความสามารถบนทำเนียบมังกรซ่อน คังซิงปิงมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากทั้งในเรื่องศาสตร์และศิลป์ นอกจากนี้ยังเป็นลูกหลานตระกูลคังอันโด่งดัง ใครได้แต่งงานกับเขาจะต้องมีความสุขเป็นแน่แท้ เฮ้ สาวๆพวกเจ้ามัวเขินอายกันไปเลย เด็กสาววัย 15-16 ค่อยๆยกผ้าคลุมใบหน้าของนาง หน้านางแดงก่ำไปด้วยความเขินอาย แต่สายตาของเธอก็ยังจดจ้องไปที่นักปราชญ์หนุ่มที่หน้าบึงน้ำ ตุ้ม ในขณะเดียวกันมีเสียงดังราวกับก้อนหินขนาดยักษ์ได้ถูกโยนลงไปในแม่น้ำ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงตะโกนลอยมาจากทางบึงน้ำ เฮ้ยเฮ้ยใครตกลงไปในบึงน้ำ นายน้อยคังตกลงไปในบึงน้ำ ไม่นะคังซิงปิงตกลงไปในบึงน้ำแห่งความสงบแล้ว เมื่อหญิงสาวสองสามนางเริ่มเอะอะรอบข้างก็เริ่มหันมามองด้วยความสงสัย ในที่ที่คังซิงปิงยืนอยู่ก่อนหน้านี้ ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยเด็กหนุ่มคนหนึ่งในชุดผ้าไหมสีน้ำเงิน ขออภัยข้าเผลอสะดุดนะ เขามองคังซิงปิงทำใบหน้าตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนจะหันซ้ายหันขวาและกำลังจะเดินหนีไป ฟางเจิ้งจือ นั่นมันฟางเจิ้งจือ นักปราชญ์จำนวนมากยืนอยู่รายล้อมบึงน้ำแห่งความสงบและจำใบหน้าของเขาได้ในทันที หลังจากที่ทั่วทั้งเมืองมีใบหน้าของฟางเจิ้งจือติดอยู่ทั่ว คงเป็นเรื่องยากที่จะไม่มีใครรู้จักหน้าตาของเขา เกินไปแล้วนะ อย่าบอกข้านะว่าเขาไม่กลัวคังซิงปิงเลยแม้แต่น้อย เหล่าผู้คนเริ่มสงสัยเกรงกลัวงั้นหรือฟางเจิ้งจือจ้องไปที่คนที่พูดขึ้นมา ตอนนี้เขาคือศัตรูของคนทั้งเมือง เขาจะถูกโจมตีเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะต้องเกรงกลัวใครอีก เขาควรจะทำตัวราวกับเป็นเด็กน้อยหวาดกลัวคนที่มาฆ่า และหลบซ่อนตัวเหมือนเต่าที่หดหัวอยู่ในกระดองอย่างนั้นหรือ เอาดาบแทงมาที่คอของข้าเลยสิ ข้าไม่กลัวใครทั้งนั้น <laughs> ตอนที่ 85 หลุมพราง ไม่ไกลเกินไปภายใต้ศาลาเหยียนซิวผู้อยู่ในชุดผ้าไหมอันสง่างามกำลังมองฉากที่ขึ้นข้างหน้าบึงน้ำแห่งความสงบแต่ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมา เพื่อนของนายน้อยช่างเป็นคนมีชีวิตชีวาเสียจริง เสียดายที่เขาดันไปเป็นศัตรูกับคนที่ไม่ควรเข้า ชายรูปร่างแข็งแกร่งใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเครายืนอยู่ข้างๆเหยียนซิวถอนหายใจออกมาเบาๆเหยียนซิวไม่พูดอะไรเดินออกไปเงียบๆนายน้อยต้องการจะช่วยเขางั้นหรือ เขามองไปยังเหยียนซิวเผยความตกใจออกมาแต่เขาก็ไม่สามารถห้ามได้ในทันแล้ว ท่านปู่ของข้ากล่าวเสมอว่าเราควรจะช่วยเหลือสหายยามเขายากลำบาก เหยียนซิวไม่ได้ตอบออกมาตรงๆแต่คำตอบนั้นก็บอกเจตนาของเขาได้อย่างชัดเจน แต่คนที่เขาเป็นศัตรูคือฉือกูเยี่ยน ชายรูปร่างแข็งแกร่งใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเคราเตือน คนทั้งอาณาจักรต่างรู้กันดีว่าฉือกูเยี่ยนนั้นเป็นตัวแทนของอะไรความแข็งแกร่งความเก่งกาจของนางแม้แต่จักรพรรดิยังมิกล้าบีบบังคับ แล้วยังไงล่ะเหยียนซิวโต้กลับชายรูปร่างแข็งแกร่งใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเคราผงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มออกมานายน้อยของเขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วเขารู้สึกว่านายน้อยของเขาได้เติบโตขึ้นแล้วอย่างน้อยก็รู้จักมิตรภาพระหว่างเพื่อนฟางเจิ้งจือไม่คิดที่จะไปจากที่นี่ตั้งแต่เนิ่นๆในเมื่อเขาคิดจะโผล่มาที่นี่เขาก็ไม่คิดจะจากไปอยู่แล้วคังซิงปิงที่ผมและร่างกายของเขาเปียกไปด้วยน้ำจากบึงยืนขวางหน้าเขาอยู่ภาพลักษณ์อันหล่อเหลาในตอนแรกของเขาได้หายไปอย่างสมบูรณ์ที่เหลือคือราวกับหนูสกปรกตัวหนึ่งที่เพิ่งหลุดออกมาจากท่อ วันนี้ข้าอยากจะเห็นเหลือเกินว่าเจ้าจะกล้าหัวเราะไปอีกนานแค่ไหน คังซิงปิงไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ในความเป็นจริงใครก็ตามที่กำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศอยู่ดีๆดันถูกผลักตกน้ำไปไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทนได้ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นคนที่อยู่ในทำเนียบมังกรซ่อนแสดงว่าเขานั้นเป็นผู้มีพรสวรรค์ท่ามกลางผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์ของคนอื่นๆที่อยู่ในอาณาจักรนี้ พี่ชายเสียงดังขึ้นที่ด้านหลังของคังซิงปิงจากนั้นชายคนหนึ่งที่สวมชุดผ้าไหมสีม่วงดวงตาราวกับเป็นขีดเล็กๆขีดหนึ่งก็โผล่ออกมาข้างๆคังซิงปิง นั่นมันจายหยงเฟิง อันดับที่56บนทำเนียบมังกรซ่อนจายหยงเฟิง ข้าเคยได้ยินมาว่าตอนนี้ความสามารถของเขาอยู่ในระดับประทับตาศักดิ์สิทธิ์ขั้นปลายแล้วด้วย เมื่อนักปราชญ์คนอื่นๆเห็นชายหนุ่มในชุดผ้าไหมสีม่วงปรากฏตัวออกมาพวกเขาต่างให้ความสนใจในทันทีเพราะมันเป็นฉากที่หาชมได้ยากแน่นอนอย่าบอกนะว่าพวกเขาคิดจะสู้กันก่อนที่ การทดสอบกฎแห่งเต๋าจะเริ่มเสียอีก ถ้าพี่ใจคิดจะมาที่นี่เพื่อชมเฉยๆแล้วก็ข้ายินดีแต่ถ้ามาช่วยแล้วก็ข้าเชื่อว่าไม่จำเป็นเลยแม้แต่น้อย คังซิงปิงมองไปยังจายหยงเฟิงท่าทีของเขาดูไม่ได้ยินดีเท่าไหร่ใบหน้า ใบประกาศจับทำให้เหล่านักปราชญ์ต่างมารวมตัวกันที่แม่น้ำแห่งความสัตย์ดังนั้นใครที่สามารถจัดการกับฟางเจิ้งจือได้เป็นคนแรกต้องมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาแน่นอนและแน่นอนต้องทำให้ชื่อกูเยี่ยนสังเกตเห็นเขาในสายตาแน่นอน <coughs> คังซิงปิงไม่ยอมปล่อยให้โอกาสดีๆเช่นนี้หลุดมือไปอย่างแน่นอนนอกจากนี้เพราะเขาถูกผลักตกน้ำโดยฟางเจิ้งจือการปรากฏตัวของจายหยงเฟิง จึงไม่ใช่เรื่องที่ดี แม้แต่น้อยทำให้ฟางเจิ้งจือได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้และในเวลาเดียวกันชื่อเสียงของเขาต้องโด่งดังและเอาชนะใจสาวงามชื่อกูเยี่ยนได้แน่นอน <laughs> น้องคัง เข้าใจผิดแล้วข้ามาที่นี่เพื่อจะหยุดการต่อสู้ต่างหากการทดสอบกฎแห่งเต๋าต่างหากคือการต่อสู้ที่แท้จริง จายหยงเฟิงหัวเราะออกมาด้วยท่าทีอันสง่างามตามปกติแล้วความสามารถของเขานั้นพอๆกับคังซิงปิงแต่เรื่องผู้หญิงเขาเทียบไม่ติดถ้าคังซิงปิงโด่งดังขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องดีกับเขาแน่นอนเขาจึงคิดจะหยุดการต่อสู้นี้และฉวยโอกาสจับตัวฟางเจิ้งจือไปเองเป้าหมายของทั้งสองคนคือฟางเจิ้งจือแต่ทั้งสองคนก็มีเป้าหมายต่างกันเหมือนที่คนโบราณมักจะพูดกันว่าบนโลกนั้นมีผู้มีพรสวรรค์มากมายราวกับเม็ดทรายที่ทับถมกันอยู่ไม่มีทางรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้คังซิงปิงก็เข้าใจถึงเจตนาร้ายของจายหยงเฟิงเขาหงุดหงิดมากแต่เขาไม่มีทางเลือกถ้าเขาไม่ได้แก้แค้นให้กับความอับอายขายขี้หน้าของเขาก่อนหน้านี้จะพอใจได้อย่างไร ถ้าข้าเป็นนายน้อยคังข้าก็ต้องทำให้จายหยางปิงรู้ถึงความรู้สึกที่ต้องตกลงไปในบึงน้ำหลังจากนั้นถึงค่อยมาคุยว่าจะหยุดการต่อสู้ได้อย่างไงดี หรือช่วยต่อสู้ดีล่ะ ฟางเจิ้งจือยืนอยู่หน้าทั้งสองคนพูดขัดขึ้นมา ดวงตาของคังซิงปิงสว่างขึ้นอย่างฉับพลันจายหยงเฟิงขยับตัวออกห่างทันที ถ้าเขาตกลงไปในบึงด้วยล่ะ คังซิงปิงคิดว่าเป็นเรื่องที่แต่คนที่แนะนำเขาคือฟางเจิ้งจือจึงอดรู้สึกแปลกๆไม่ได้จายหยงเฟิงจ้องมองไปทางฟางเจิ้งจือด้วยความเย็นชาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงบก่อนจะค่อยๆยิ้มออกมา ถ้าฟางเจิ้งจือคิดจะทำให้เขาผิดใจกับคังซิงปิงแล้วก็ฟางเจิ้งจือจะประเมินเขาต่ำไปแล้ว น้องคังเจ้าจะตกหลุมพรางไม่ได้นะ เจ้าต้องคิดดีๆฟางเจิ้งจือเป็นคนผลักเจ้าลงไปในบึงข้าอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเท่านั้นได้โปรดน้องคังไตร่ตรองให้ดี จายหยงเฟิงกล่าวเตือน คังซิงปิงนิ่งไปทันทีเมื่อเขามองไปทางฟางเจิ้งจืออีกครั้งเหงื่อค่อยๆไหลออกจากแผ่นหลังถ้าไม่ใช่เพราะจายหยงเฟิงเตือนแล้วก็เขาต้องตกหลุมพรางไปแล้วฟางเจิ้งจือมองไปที่ทั้งสองคนก่อนจะยิ้มออกมาถอนหายใจในความคิดเบาๆดูเหมือนกันจะถูกจัดอันดับอยู่ในทำเนียบมังกรซ่อนต้องพอมีสมองอยู่บ้างเหมือนกันนะ เปรียบเทียบกับพวกชาวบ้านแล้วพวกเขาดูแข็งแกร่งกว่าอย่างชัดเจนดูเหมือนว่าเขาหลอกล่อไม่สำเร็จสินะฟางเจิ้งจือเหม่อมองไปบนท้องฟ้ากว้าง ถ้านายน้อยคังไม่เชื่อคำพูดข้าแล้วก็ให้ข้าพนันให้ไหมล่ะตอนนี้จายหยงเฟิงปรากฏตัวออกมาเขาบอกว่าจะหยุดการต่อสู้แต่ตอนนี้เขากลับบอกที่จะช่วยนายน้อยคังมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลพวกเรามาดูกันว่าถ้าข้าจากไปแล้วเขายังจะคิดช่วยนายน้อยอยู่อีกหรือไม่ เมื่อฟางเจิ้งจือพูดจบเขาก็หันหลังและเดินจากไปคังซิงปิงปากเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเขาไม่ต้องการที่จะมาต่อล้อต่อเถียงกับฟางเจิ้งจือแต่ปล่อยให้ฟางเจิ้งจือเดินจากไปอย่างนี้เป็นเรื่องที่เขาไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเขาจึงเริ่มขยับตัว น้องคังอย่าปล่อยให้เขาเข้าร่วมการทดสอบแห่งเต๋าเมื่อจายหยงเฟิงเห็นคังซิงปิงจะพุ่งตัวออกไปเขารีบเข้าไปหยุดทันทีเพราะเขาต้องการเป็นคนแรกที่จะจับฟางเจิ้งจือให้ได้สำหรับคังซิงปิงถ้าแม้อันดับของเขาจะสูงกว่าแล้วยังความสามารถของพวกเขานั้นแตกต่างกันจายหยงเฟิงเด่นด้านป้องกันเขาจึงไม่จำเป็นต้องกลัวคังซิงปิงและเดินไปขวางทางไว้คังซิงปิงเริ่มโกรธในทันทีคิดถึงคำพูดของฟางเจิ้งจือก่อนหน้านี้ดูเหมือนเจ้านั่นจะพูดถูกฟางเจิ้งจือหันหน้ามาดูอย่างฉับพลันก่อนจะพุ่งตัวไปหาทั้งสองคนในทันที นายน้อยคังให้ข้าช่วย ในตอนที่ฟางเจิ้งจือตะโกนออกมาเขาพุ่งตัวมาใกล้ถึงจุดที่ทั้งสองคนยืนอยู่ ขณะที่เขาเห็นฟางเจิ้งจือกำลังพุ่งเข้ามาจายหยงเฟิงตื่นตระหนกทันทีแย่แล้วฟางเจิ้งจือจะโจมตีเขา เขาลังเลก่อนจะตั้งท่าป้องกันทันที เมื่อคังซิงปิงเห็นถึงแม้เขาจะไม่พอใจเท่าไหร่ แต่เมื่อนึกถึงสิ่งที่จายหยงเฟิงทำเขาตัดสินใจจะยืนดูเฉยๆ อย่างแรกให้ฟางเจิ้งจือต่อสู้กับจายหยงเฟิง จากนั้นเขาค่อยๆ ไปเอาผลประโยชน์ที่หลัง เมื่อคิดถึงตรงนี้รอยยิ้มค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา แต่ทันใดนั้นรอยยิ้มของเขาก็แข็งค้างไปในทันที เพราะรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ส่งตรงมายังท้องของเขา มองลงไปที่ท้องเขาเห็นเท้าทั้งสองข้าง กระทบเข้ากับ หน้าท้องของเขา เจ้า คังซิงปิงไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าฟางเจิ้งจือจะลอบทำร้ายเขาทันที ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาเพิ่งคิดจะร่วมมือกันจัดการกับจายหยงเฟิงกันอยู่หยกๆไหลอย่างอายไหลอย่างอายเกินไปแล้ว แต่ไม่ว่าคังซิงปิงจะไม่พอใจขนาดไหนร่างกายของเขา ตอนนี้กำลังลอยอยู่บนอากาศด้วยแรงเตะของฟางเจิ้งจือราวกับปืนใหญ่ตุ้ม เขาตกลงไปในบึงน้ำอีกครั้งทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จนจายหยงเฟิงผงกไป เขาไม่เข้าใจทำไมฟางเจิ้งจืออยู่ๆถึงเปลี่ยนเป้าหมาย อย่าบอกนะว่าเขาไม่ต้องการให้ข้าตกลงไปในน้ำ ขอบคุณพี่จายมาก เรามาร่วมมือ ได้เข้าขากันดี นอกจากนี้พี่จายยังดีใจให้โอกาสข้าล้างแค้นด้วยอีก คืนนี้เจอกันที่ภัตตาคารชมจันทร์ ฟางเจิ้งจือโบกมือให้กับจายหยงเฟิงก่อนจะเดินจากไปอย่างสง่างาม ทิ้งจายหยงเฟิงยืนอ้าปากค้างอยู่ริมบึง น้ำแห่งความสั่น ตอนที่ 86 ความวุ่นวาย ใจดีร่วมมือกันได้ดี เจอกันที่ ทดสอบกฎแห่งเต๋า จายหยงเฟิงพึมพำคำพูดของฟางเจิ้งจือพลันใบหน้าของเขากลายเป็นซีดขาวทันที ก่อนจะหันไปมองรอบๆและมองไปที่คังซิงปิงที่อยู่ในน้ำ ในดวงตาของเขาเห็นคังซิงปิงเต็มไปด้วยสองอารมณ์คือตกใจและโกรธ จายหยงเฟิง เจ้ากล้าทรยศข้างั้นหรือ ข้าคงอยู่ร่วมโลกกับเจ้าไม่ได้อีกแล้ว ในบึงน้ำคังซิงปิงได้ตะโกนออกมานักปราชญ์และเหล่าหญิงงามรอบๆต่างมองไปที่จายหยงเฟิงก่อนจะส่ายหัว แม้แต่ในความฝันพวกเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจายหยงเฟิงที่มีชื่อติดอยู่ในทำเนียบมังกรซ่อนจะแอบร่วมมือกับฟางเจิ้งจือ ฟางเจิ้งจือเขามีเสน่ห์ตรงไหนกัน ขณะที่ฝูงชนกำลังเต็มไปด้วยความสงสัยได้อีกคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมา พวกเขาตกใจเป็นอย่างมาก ชายหนุ่มสวมชุดผ้าไหมให้บรรยากาศเยือกเย็นในมือถือพัดสีทองเดินไปข้างๆฟางเจิ้งจือ ไม่มีปัญหา เหยียนซิวมองไปที่จายหยงเฟิงที่ยืนอยู่ข้างๆบึงน้ำและมองไปยังคังซิงปิงที่ตกใจอยู่ในบึงน้ำ ใช่ ฟางเจิ้งจือส่ายหัวเขาไม่คิดจะโกหก และไม่คิดจะใช้ประโยชน์จากเหยียนซิว ข้าเลี้ยงข้าวเจ้าได้ เหยียนซิวพยักหน้าเบาๆ เยี่ยม ฟางเจิ้งจือไม่ได้ปฏิเสธเหยียนซิวเดินออกไปแต่ฟางเจิ้งจือนั้นเพิ่งคิดอะไรบางอย่างได้ตะโกนขึ้นมาว่า ขอบคุณนายน้อยจายที่ช่วยเหลือข้า ลมหนาวพัดผ่านผู้คนต่างตัวแข็งทื่อราวกับได้เวลาหยุดลงจายหยงเฟิงมองไปยังเหยียนซิวด้วยความไม่เชื่อฟางเจิ้งจือก็ค่อนข้างแปลกใจเช่นกันเขาเชื่อว่าเหยียนซิวต้องเป็นปัญหาที่เขามีอยู่ตอนนี้อย่างแน่นอนแต่คำพูดของเหยียนซิวกลับแสดงว่าเขาไม่กังวลกับปัญหานั้น พวกเขาอยู่ด้วยกันจริงๆทุกคนที่เห็นไม่อยากจะเชื่อเพราะเหยียนซิวที่ปกติขึ้นชื่อด้านความเย็นชานั้นไม่มีทางทำอย่างแน่ๆ เมื่อจายหยงเฟิงคิดจะแก้ตัวแต่คังซิงปิงที่อยู่ในบึงน้ำไม่ให้โอกาสเขาฟางเจิ้งจือและเหยียนซิวเดินไปทางภัตตาคารด้วยกันแต่ข้างๆบึงน้ำความเงียบสงบนั้นพลันหายไปคังซิงปิงที่กำลังโกรธอยู่เข้า โจมตีจายหยงเฟิงในทันทีการโจมตีแต่ละครั้งอันตรายและกะเอาถึงตายการโจมตีที่ป่าเถื่อนไม่สามารถทำให้จายหยงเฟิง ไม่มีทางเลือกจากนั้นการต่อสู้ชี้เป็นชี้ตายก็เกิดขึ้นที่ข้างบึงน้ำแห่งความสงบแต่ว่าการที่ทั้งสองคนสู้กันถึงตายนั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องแปลกๆภายในภัตตาคารฟางเจิ้งจือนะนั่งอยู่ข้างๆเหยียนซิวสวมชุด ส่วนชายรูปร่างแข็งแกร่งยืนอยู่ข้างๆ ทุกอย่างอยู่ในความสงบเหยียนซิวไม่ได้ถามอะไรออกมาเพราะเขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นฟางเจิ้งจือก็ไม่พูดอะไรออกมาเช่นกันเพราะเขารู้ดีว่าเหยียนซิวนั้นไม่ใช่คนที่ชอบพูดคุยเท่าไหร่ดังนั้นพวกเขาจึงนั่งชมการต่อสู้ข้างบึงน้ำที่กำลังเกิดขึ้นอย่างงุนงงด้วยความเงียบสงบจนกระทั่งทั้งสองคนนั้นเหนื่อยและคนอื่นๆไม่สามารถทนดูการต่อสู้ได้อีกต่อไปพวกเขาจึงหยุดการต่อสู้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง การทดสอบระดับเมืองหลวงครั้งนี้จะเริ่มขึ้นอีก10 วัน เหยียนซิวพูดออกมาก่อน ใช่แล้วฟางเจิ้งจือพยักหน้า ข้าได้ยินมาว่าครั้งนี้การทดสอบนั้นยากกว่าปกติ เหยียนซิวพูดต่อ เป็นเพราะข้าเหรอ ฟางเจิ้งจือคาดเดา ทั้งใช่และก็ไม่ใช่เหยียนซิวพยักหน้าและส่ายหัวฟางเจิ้งจือไม่ได้พูดอะไรต่อเพียงยกชาขึ้นจิบเบาๆรอเหยียนซิวอธิบายต่อ ถึงแม้ฉือกูเยี่ยนจะมีความสามารถโดดเด่นมากแค่ไหนก็ตาม แต่นางไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการปกครองเท่าใดนัก การทดสอบของกฎแห่งเต๋านั้นขึ้นอยู่กับโรงเรียนหลวง ก่อนจะขอความเห็นจากขุนนางชั้นสูงถึงจะถูกนำมาใช้สอบจริง แต่ครานี้จำนวนผู้เข้าร่วมการทดสอบกฎแห่งเต๋าที่เมืองหลวงแม่น้ำแห่งความสัตย์นั้นมีมากเกินไป ดังนั้นหัวหน้าผู้ออกสอบจึงได้เปลี่ยนแปลงเนื้อหาที่ใช้สอบ อธิบายทั้งหมดภายในชั่วอึดใจใบหน้าของเหยียนซิวแสดงความกระอักกระอ่วนออกมาเล็กน้อยราวกับเขาไม่คุ้นชินกับการพูดเยอะๆ ข้าเข้าใจ ฟางเจิ้งจือพยักหน้าอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงของการทดสอบอาจจะไม่ถูกใจเจ้ามากนัก เหยียนซิวยกชาขึ้นดื่มก่อนจะพูดออกมา ข้ามีทางเลือกด้วยเหรอ ไม่ งั้นก็ช่างมันเถอะ ข่าวที่ฟางเจิ้งจือปรากฏตัวขึ้นที่ข้างบึงน้ำแห่งความสัตย์นั้นแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างคิดว่าช่วงเวลา10 วันก่อนหน้าการทดสอบของเขาจะต้องผ่านไปด้วยความยากลำบาก แน่นอนว่าแต่ความจริงเขาผ่านมันไปด้วยอย่างสบายๆ เหยียนซิวจองห้องพักใหม่ให้เขาห้องที่ดูสวยงามและเงียบสงบ เหยียนซิวดูเป็นคนจริงใจมาก เหตุผลที่ฟางเจิ้งจือยอมรับความจริงใจนี้ไม่ใช่ต้องการใช้เหยียนซิวเพื่อปกป้องตัวเอง แต่เขาต้องการเพียงแค่หลีกหนีจากเรื่องวุ่นวาย การที่ได้อยู่ห่างๆจากเหล่าแมลงวันที่คอยมาบินตอมนั้นเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่น้อย ใกล้การทดสอบเข้ามาทุกที ไม่มีใครคาดหวังว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกในช่วงเวลานี้ แต่ก็ได้มีข่าวหนึ่งแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว หยุนชิงหวูจะเดินทางมาที่เมืองหลวงแม่น้ำแห่งความสัตย์ ไม่มีใครเตรียมรับมือกับข่าวที่เกิดขึ้นแน่นอน แม้แต่คนเดียวราวกับโดนคลื่นน้ำขนาดใหญ่ซัดใส่นักปราชญ์จำนวนมาก นับไม่ถ้วนต่างกระจายข่าวนี้ไปอย่างรวดเร็ว หยุนชิงหวูเดินทางมาที่นี่เพราะประกาศจับยังไงก็ตามหยุนชิงหวูถือเป็นเหยื่อจากการกระทำอันเลวร้ายครั้งนี้ อีก3 วันก่อนจะทดสอบตามปกติ ได้มีงานชุมนุมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจัดขึ้นที่เมืองหลวงแม่น้ำแห่งความสัตย์นักปราชญ์ทุกคนต่างเข้าร่วมงานชุมนุมนี้แต่เกิดเรื่องประหลาดขึ้นผิดจากความคิดคาดหมายของพวกเขาฟางเจิ้งจือไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นในงานหยุนชิงหวูเองก็เช่นกันนางไม่ได้เข้าร่วมงานชุมนุมเริ่มขึ้นด้วยความคึกคักแต่จบลงด้วยความเงียบเหงาเรื่องนี้ทำให้เกิดความสงสัยขึ้นภายในใจของเหล่านักปราชญ์แล้วอะไรคือเหตุผลที่หยุนชิงหวูมาปรากฏตัวที่นี่ถ้าเป็นเพราะฟางเจิ้งจือทำไมหยุนชิงหวูถึงไม่คิดจะลงโทษเขาในงานชุมนุมล่ะผู้คนต่างไม่เข้าใจและทำไมนางเลือกมาปรากฏตัวในเวลานี้พวกเขาต่างถกเถียงกันก่อนจะตระหนักถึง อะไรบางอย่างได้ ฟางเจิ้งจือได้ปรากฏตัวขึ้นที่ริมบึงน้ำ และเกิดเหตุการณ์ขึ้นเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับความวุ่นวายของจริง มันจะเกิดขึ้นในไม่ช้า